เกินไปต้นสังกัด GMMTV ร่อนจดหมายเตือนแฟนคลับที่มีพฤติกรรมแบบนี้ GMMTV เตือนแฟนคลับบางกลุ่มที่มีพฤติกรรมคุกคาม รบกวนเวลาส่วนตัวศิลปิน ทั้งละเมิดความเป็นส่วนตัวเวลาทานอาหาร สัมผัสตัวและขับรถตาม หลายคนจะเห็นประเด็นที่นักแสดงศิลปินชื่อดังหลายคน ถูกคุกคาม ถูกรบกวนเวลาส่วนตัว โดยล่าสุดต้นสังกัดชื่อดัง GMMTV ได้ร่อนจดหมายประกาศ ถึงคนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม รบกวนเวลาส่วนตัวศิลปินเกินไป จนออกมาเตือนว่าทางบริษัท GMMTV จำกัด ขอแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากมีแฟนคลับบางกลุ่มทำการละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินในสังกัด โดยมีพฤติกรรมเข้าถึงตัวศิลปิน ในขณะที่กำลังรับประทานอาหารในเวลาส่วนตัว โดยมีการสัมผัสตัวและติดตามศิลปินด้วยการขับรถตามศิลปินไปสถานที่ต่างๆ ทำให้ศิลปินรู้สึกถูกคุกคามพื้นที่ความเป็นส่วนตัว และรู้สึกไม่ปลอดภัย ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวมิใช่การติดตามเพื่อชื่นชมผลงานของศิลปินในฐานะแฟนคลับตามปกติ ทางบริษัทจึงขอความกรุณาให้ท่านหยุดการกระทำดังกล่าว และหากยังมีการกระทำดังกล่าวอีก ทางบริษัทจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วการบริษัท GMMTV จำกัด หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้แฟนคลับทั่วเอเชียของต้นสังกัด GMMTV ได้ออกมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมแฟนคลับรายนี้จำนวนมาก